สวัสดีครับในสาระดีคลิปนี้พามาชม ลักษณะของไม้มงคลนะครับที่ได้รับ ความนิยมเป็นอย่างมากนะครับเชื่อว่า เป็นไม้ที่จะช่วยเสริมสร้าง อำนาจบารมีและก็ชื่อเสียงเกียรติยศนะครับ แต่ที่โดดเด่นตามความเชื่อมากที่สุดก็เป็นเรื่องของความซื่อสัตย์และ ความเป็น คนที่มีความยุติธรรมนั่นเองนะครับ จึงเป็น ไม้กระถางที่เหมาะกับ ผู้นำนะครับข้าราชการเนี่ย เหมาะมากเลยนะครับ สำหรับ เฟิร์นข้าหลวงครับ นี่ก็ถือว่าเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับแต่โดยทั่วไปแล้วก็ถือว่าเป็น ไม้ประดับที่ได้รับความนิยมนะครับแล้วก็ สิ่งที่ตามมาก็เรื่องของความ เป็นมงคลนามนะครับความเป็น ไม้มงคลไม้กระถางมงคลเนี่ย พามาชมลักษณะของเขานะครับ ก็ชอบที่จะอยู่ในร่มนะอยู่ใต้ร่มไม้เนี่ยชอบมากเลยนะครับ มี แสงแดดอ่อนๆส่องถึงยามเช้าประมาณนี้ครับก็จะดีเลยนะครับอันนี้เป็นเฟิร์นข้าหลวงอายุประมาณหนึ่งปีครับ สวยงามมากใบเขียว ปลายแหลมอย่างเงี้ย ความกว้างของทรงพุ่มก็ถือว่าได้เป็นเมตรเลยนะเนี่ยเนี่ย สุดยอดความอลังการ ขยายพันธุ์โดยการแยกกอหรือว่ามีการเพาะเลี้ยงสปอร์ของเขานะครับ ดินที่ใช้ปลูกนะครับ เป็นดินร่วนผสมทรายนะครับอัตราส่วนหนึ่งต่อหนึ่งนะครับผม ระบายน้ำได้ดีนะครับ รดน้ำหนึ่งครั้ง รดน้ำทุกวันแต่ถ้าช่วงหน้าฝนก็ สองถึงสาม วันรดหนึ่งครั้งนะครับสำหรับการให้น้ำเขา ปุ๋ยที่ใช้ก็เป็นปุ๋ยคอก หรือปุ๋ยละลายช้าก็ได้นะครับผม มี อินทรีย์วัตถุสูงนี่ก็เหมาะเลยนะครับ อยู่ได้นะครับสำคัญคือเรื่องของความชื้นนะครับ ครับผม เฟิร์นข้าหลวงน่าปลูกมากครับ ก็ทำให้บริเวณที่เราปลูกนั้นดูเขียวสดดูมีความร่มรื่นมีความสดชื่น ชมใบมันๆของเขานะ น่าสนใจมากเลยนะครับ ก็ถือว่าเป็นพืชที่ค่อนข้างปลูกเลี้ยงง่ายแล้วก็มีความทนทานนะครับผม นะครับ เฟิร์นข้าหลวง ไม้มงคลแห่งความ ซื่อสัตย์ยุติธรรมนะฮะ ชมลักษณะทางกายภาพของเขาแล้วก็น่าจะ ต้องตาต้องใจสำหรับผู้ที่กำลังมองหาหรืออยากจะสะสมไว้นะครับสำหรับ ไม้กระถางชนิดนี้ครับเฟิร์นข้าหลวงครับ ครับผมต้องขอขอบคุณในทุกกำลังใจทุกการติดตามรับชมในทุกๆคลิปนะครับ โชคดีมีชัยพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ